สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการวิจัยไทยคิดนะครับรายการที่เราจะนำเสนอผลงานงานวิจัยนะครับจากฝีมือของคนไทยสร้างสรรค์รายการโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือว่าสกวและทีวีไทยครับผมทินโชคกมลกิจนะฮะและสุภาพบุรุษรูปหล่อ
ครับผม
สูงๆตรงนี้ฮะมีนามว่า
เบสรพงษ์ผู้พอดีวงศ์ครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำนะครับ
ถูกต้องแล้วนะครับวันนี้
ครับ
ถามคุณเบสก่อน
แหมวันนี้แอบถามก่อนเลย
ถ้าเรา สัปดาห์ที่แล้วคุณถามผมก่อนตอนนี้ผมถามคุณก่อนถ้าเรานึกถึงผลไม้ส่งออกเนี่ยคุณจะนึกถึงผลไม้อะไรกัน
ปูอัด ต้องบอกเป็นความภาคภูมิใจหนึ่งที่เป็นคนไทยเลยเพราะผลไม้นี่มีหลากหลายมาก
ถูกต้อง
ถ้าพูดแบบนี้แล้วนะครับอดที่จะคิดถึง King of Fruit Queen of Fruit ไม่ได้
คือ
ทุเรียน
ครับ
กับมังคุดอ่ะ
สินค้าส่งออกผลไม้ส่งออกเนี่ยมีหลายประเภทจากเมืองไทยนะครับแล้วโดยเฉพาะสิ่งที่เราส่งออกไปเนี่ยจะต้องถูกคัดเลือกคัดสรรอย่างพิถีพิถันจะต้องพิถีพิถันในเรื่องของการเก็บรักษาด้วยเพราะนี่คือปัญหาหลักซึ่งนักวิจัยไทยเนี่ยได้คิดค้นวิธีนะเทคโนโลยีในการที่จะยืดอายุผลไม้ให้นานยิ่งขึ้น
ครับ ถูกต้อง จริง นั่นเป็นข่าวดีมาก
ซึ่งวันนี้จะต้องติดตามนะครับติดตามให้ได้นะคุณผู้ชมครับ
ครับผมวิจัยไทยคิดของเราวันนี้พูดคุยกันถึงเรื่องนี้นะครับและแน่นอนนะครับนักวิจัยที่มาอยู่กับเราตรงนี้มี2ท่านด้วยกันนะครับท่านแรกเลยดร.อภิตาบุญสิริครับจากศูนย์เทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวสถาบันวิจัยและพัฒนากำแพงแสนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.โสรดากนกพานนท์นะครับจากภาควิชาวิศวกรรมเคมีคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ครับสวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ยินดีต้อนรับครับ และ 40 ท่านที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับคือคุณผู้ชมจากทางบ้านครับยินดีต้อนรับครับ
อย่างที่บอกนะครับว่าคะแนนของเราก็จะมาจาก
ครับ
40 ท่านนี้ด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
ให้ผู้แข่งขันของเราในแต่ละทีมไปเลยนะฮะ
ผู้เข้าแข่งขันของเราสัปดาห์นี้เป็นใครเชิญครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาเที่ยวที่ตลาดสดนะฮะ โจทย์ของวิจัยไทยคิดวันนี้คือ สารเคลือบผิวผลไม้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมประเดี๋ยวก็เก่ง เขามีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้าง ตามผมมาเลยดีกว่า ตามมาครับ
คุณทรายและคุณไอซ์จากทีมประเดี๋ยวก็เก่งกำลังสำรวจแผงผลไม้กันอย่างขมักเขม้นทีเดียวครับ แล้วที่เลือกซื้อไปเนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าผลไม้ชนิดไหนมีสารเคลือบผิวกันบ้าง
ดูจากพื้นผิวนะครับ
พื้นผิวฮะ
ครับ อันนี้จะมันมาก
อันนี้มันนะครับ เป็นอย่างนี้ครับ ความมันนะฮะ เรียกว่าสารเคลือบผิวแบบนี้นั่นเองนะฮะ
หลังจากสำรวจตลาดกันแล้ว เรามาดูสองสาวสวย คุณเอและคุณออย จากทีม Super Sister กันบ้างครับ
วันนี้ทั้งสองท่านมีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ก็ลองซื้อผลไม้จากตลาดมาค่ะ แล้วก็มาศึกษาดูว่ามีผลไม้แบบไหนบ้างที่ใช้สารเคลือบแล้วก็ไม่ใช้สารเคลือบ
ส้มเนี่ยนะคะ
ครับ
มันจะดูมันวาวกว่า อย่างเช่นทุเรียนอย่างเงี้ยไม่ได้เคลือบ
ไม่มีแน่นอนนะครับ
แน่นอนค่ะ
ทีมนี้นอกจากจะดูที่ผิวของผลไม้แล้ว ยังชิมด้วย ยังไงก็อย่าเพิ่งอิ่มซะก่อนละครับ
Super Sister สู้
เกณฑ์ในการให้คะแนนคือเราจะมีผู้แข่งขันด้วยกัน 2 ครอบครัวกับคำถาม 3 ข้อ ข้อที่ 1 และ 2 ข้อละ 10 คะแนน ส่วนข้อที่ 3 ข้อละ 15 คะแนน ซึ่งแต่ละข้อนั้นจะบวกคะแนนโดนใจจากผู้ชมอีก 5 คะแนน ทีมไหนตอบถูก พูดจาดี มีหลักการและถูกใจผู้ชมทั้ง 3 ข้อ รับคะแนนเต็ม 50 คะแนนค่ะ
วิจัยไทยคิดขอต้อนรับนะครับทีม Super Sister ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณเอและคุณออยนะฮะ
ค่ะ
ผลไม้ส่งออกนึกถึงผลไม้อะไรครับ
ก็พวกมะม่วง
กล้วยหอม
กล้วยหอม
ชอบทานอะไรครับ ผลไม้
ชอบทานทุเรียนค่ะ
คราวนี้ทุเรียนเนี่ยแน่นอนมันมีอายุถูกต้องไหมเรานำมาที่บ้านเนี่ยถ้าเราไม่เก็บรักษาอย่างดีเนี่ยมันก็จะเสียได้ เรามีวิธีเก็บรักษาไงครับ
อย่างเช่นถ้ามันสุกจนไม่สามารถจะทำอะไรได้แล้วก็เอาไปกวนเพื่อเพิ่มมูลค่าเอามาขายได้นะคะ
Super Sister ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ อีกทีมหนึงนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือทีมประเดี๋ยวก็เก่ง ประเดี๋ยวของคุณอีกนานไหมครับ
เทปนี้แหละครับ
เทปนี้เก่งแล้วนะฮะคุณทรายกับคุณไอซ์
ครับ
พูดถึงการรักษาของผลไม้เนี่ยเรามีวิธีเก็บรักษายังไง
ก็ถนอมอาหาร
ทำยังไง
ก็อย่างแปรรูปผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นทุเรียนทอดกรอบ ซึ่งทำมาจากทุเรียนที่ยังไม่สุกอะครับ ทุเรียนดิบครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการที่จะยืดอายุโดยการแปรรูปมัน
ครับ
คุณผู้ชมครับผลไม้ถ้าเราไม่เก็บรักษาเราไม่มีวิธีการในการที่จะยืดอายุมันเนี่ยมันก็เน่าเสียคำถามมันก็มาสิฮะว่ามันเน่าเสียได้อย่างไร ถูกต้องไหมฮะเราไปดูกันนะครับว่าผลไม้นั้นเน่าเสียได้อย่างไรเชิญครับ
ผลไม้ที่เก็บเกี่ยวจากต้นแล้วจะถูกตัดขาดจากแหล่งน้ำและอาหาร แต่ผลไม้เหล่านี้ยังมีการหายใจ ซึ่งเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงอาหารที่สะสมภายในผลไม้ไปเป็นพลังงาน พร้อมทั้งปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำออกมา การสูญเสียน้ำส่งผลกระทบต่อคุณภาพของผลไม้โดยตรง ทั้งเนื้อสัมผัส รสชาติ และน้ำหนักทำให้ราคาของผลผลิตที่ได้ลดลง ที่สำคัญการสูญเสียน้ำยังทำให้สารต่างๆ รั่วไหลออกจากเซลล์ ส่งผลให้เกิดการเสื่อมสภาพหรือเน่าเสีย จนไม่สามารถนำมาบริโภคได้ การสูญเสียน้ำจึงเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้ผลไม้เสื่อมสภาพ โดยการสูญเสียน้ำจะเกิดขึ้นตลอดเวลา ผ่านทางช่องเปิดต่างๆ บริเวณเปลือก ไม่ว่าจะเป็นขน รอยแผล หรือรอยช้ำ ทั้งนี้อัตราการสูญเสียน้ำของผลไม้จะแตกต่างกันไปตามลักษณะทางสรีรวิทยา และองค์ประกอบทางเคมีของแต่ละชนิด รวมถึงปัจจัยภายนอกด้วย อย่างเช่น อุณหภูมิ ความชื้น ความเร็วของลม และความดันของบรรยากาศ
ชมวิทยาจบไปแล้วนะครับ เราก็ทราบแล้วว่าโดยเบื้องต้นนะครับว่าผลไม้นั้นเน่าเสียได้อย่างไรนะครับ ตั้งใจฟังคำถามที่1นะครับ เราเข้าสู่คำถามเลยนะครับ ทั้งสองทีม คำถามที่1ถามว่า ผลไม้ในข้อใดต่อไปนี้เน่าเสียได้ง่ายที่สุด 1. ส้ม 2. มะม่วง หรือ 3. ทุเรียน มีเวลา1นาทีนะครับ เชิญครับ ตอบมาแล้วทั้งสองทีมครับ ทีม Super Sister ตอบว่ามะม่วง ส่วนทีมประเดี๋ยวก็เก่งตอบว่าส้มนะครับ มาฟังการวิเคราะห์ Super Sister เชิญครับ
จากผลไม้ทั้ง 3 ข้อเนี่ยมะม่วงเนี่ยมีเปลือกที่บางที่สุดนะคะ แล้วก็น่าจะ ทนกับอากาศร้อนๆเนี่ยไม่ได้มากเท่าส้มกับทุเรียน
แล้วก็พอโดนแบบอะไรกระทบหน่อยแล้วมันช้ำมันก็จะทำให้ยิ่งเน่าเสียง่ายขึ้นนะคะ
ขอบคุณครับ ประเดี๋ยวก็เก่ง
ส้มถ้าเด็ดออกมาจากต้นแล้ว ก็คือถ้าลืมต้นแล้วจะทำให้เสียง่ายที่สุด อย่างเช่นมะม่วงนะครับ เราเก็บได้ตอนที่ดิบๆ เราเอามาบ่มได้เพื่อที่จะให้สุกครับ และทุเรียนก็คือจะประมาณว่ามีเปลือกที่หนาครับ ทำให้ทุเรียน เก็บได้นาน
ครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ ไม่นะครับ ขอบคุณครับ คุณเบสครับ
เดี๋ยวไปถามกันดีกว่านะฮะว่าเขาคิดเห็นอย่างไรนะครับ เพราะว่า เขาเหล่านี้นะครับจะสามารถให้คะแนนสำหรับผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ให้เหตุผลสักนิดหนึ่งสิครับว่า ผลไม้ 3 ชนิดนี้อันคิดว่าน่าจะเป็นผลไม้ชนิดใดครับที่เน่าเสียง่ายที่สุด
คิดว่ามะม่วงอะครับ
เพราะว่า
เพราะว่าสังเกตดูมันสุกค่อนข้างเร็วอะครับสุกงอมเร็วอะครับมันก็น่าจะเน่าเร็วด้วยเหมือนกัน
อะไรที่สุกเร็ว
ครับ
ก็จะเน่าเร็ว
คิดว่าอย่างนั้น
ตอนนี้มีความสุขอยู่ไหมครับ
อ๋อมีครับ
อ๋อคนละสุขกันนะฮะนี่คือหนึ่งความคิดเห็นนะครับจากผู้ชมทางบ้านฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า5คะแนนแรกของเราในวันนี้จะตกอยู่กับทีมใดนะครับถ้าพร้อมแล้วนับ1 2 3ยกเลยครับ เอาละครับตอนนี้40 เสียงโหวตออกมาแล้วนะครับ26 เสียงครับเป็นของสีส้มนะครับ Super Sister และอีก14 เสียงเป็นของสีเขียวนะครับประเดี๋ยวก็เก่งเพราะฉะนั้น5คะแนนแรกครับตกเป็นของทีมสีส้ม Super Sister ครับ
นำไปก่อนแล้วนะครับ5คะแนนมาดูคำตอบสำหรับ คำถามข้อนี้นะครับมีมูลค่า10คะแนนนะครับ คำตอบที่ถูกต้องนะครับและผู้ที่ได้10คะแนนในข้อนี้คือ มะม่วงครับทีม Super Sister รับไปแล้วครับ10คะแนน ต้องกราบเรียนถามอาจารย์อภิตานะครับว่าทำไมถึงเป็นมะม่วงครับ
เราจะเห็นว่าผลไม้เนี่ยเขาจะมี2จำพวกด้วยกันในนี้ ในพวกที่1คือส้ม ส้มเนี่ยเราต้องเก็บเกี่ยวตั้งแต่ผลไม้มันแก่แล้ว ลงมามันไม่มีการที่จะพัฒนาการสุกต่อไปแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของมะม่วงกับทุเรียนนั้นเราสามารถที่จะเก็บมาในขณะที่มันดิบอยู่ได้ นะพอเก็บมาแล้วแต่ก็ต้องเก็บแก่นะ เก็บลงมาเสร็จแล้วมันก็จะสามารถสุกต่อไปได้ ทีนี้ด้วยความที่ส้มเนี่ยเขาเป็นผลไม้ที่เก็บแก่มาจากต้น เพราะฉะนั้นก็จะมีการหายใจเป็นผลไม้กลุ่มนี้จะมีการหายใจน้อย นะคะ แล้วก็ใช้อาหารน้อย นั้นเขาก็จะมีชีวิตเนี่ยอยู่ได้นาน แล้วด้วยโครงสร้างของเขาเองเนี่ยจะเห็นว่า มันจะมีความมันเงาอยู่นะคะ แม้จะไม่ได้เคลือบผิวแต่ก็จะมีความมันเงาอยู่ เพราะฉะนั้นเชื้อโรคจะไม่ค่อยเข้าทำลายเขา เราจะเก็บส้มเนี่ยค่อนข้างที่จะได้นาน นะ ถ้าเราเอามาไว้ที่บ้านก็จะเห็นว่าไม่ต้องไว้ในตู้เย็นก็ยังอยู่ได้
ขอบคุณครับ
เอาละครับอาจารย์ครับถามเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะเปลือกของผลไม้มีผลโดยตรงอยู่แล้วกับการเน่าเสียถูกไหมฮะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วเรื่องของการเก็บผลไม้ขณะที่มันยังห่ามอยู่กับสุกอยู่ก็มีผลเหมือนกัน
มีผลค่ะ
ตรงนี้มันจะยืดระยะเวลาหรืออะไรแบบไหนยังไงนะครับ
ได้ค่ะ ถ้าเราดูครูพูดง่ายๆว่าอย่างถ้าเราดูมะม่วงที่มันยังดิบอยู่เนี่ย เราดูซิว่ามะม่วงดิบเนี่ยส่วนใหญ่รสชาติเป็นยังไงคะ รสชาติก็ยังเปรี้ยวอยู่ใช่ไหม เนื้อเยื่อของมันก็ยังแข็งแรงอยู่ใช่ไหมบีบแล้วก็จะยังแข็งอยู่นะเพราะฉะนั้นเชื้อโรคเขาก็จะไม่ชอบเพราะว่ามันมีความเป็นกรดสูงนะคะเพราะนั้นเชื้อโรคก็จะไม่เข้าทำลายค่ะแต่ว่าถ้าหากเมื่อไหร่แป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาลมากขึ้นมีความหวานมากขึ้นนะคะเซลล์ของเนื้อเยื่อต่างๆมะม่วงดิบเนี่ยมันจะแข็งแต่มะม่วงสุกนี่จะอ่อนตัวลงเพราะฉะนั้นเชื้อโรคก็จะเข้าทำลายได้ง่ายขึ้น
ครับผมขนาด
นะคะ
ขอบคุณอาจารย์อภิตามากๆเลยนะครับสำหรับข้อนี้นะครับ
นั้นนะครับ
เอาละสรุปคะแนนกันนิดนึงครับมาถึงตรงนี้ Super Sister มีอยู่15คะแนนนะครับส่วนประเดี๋ยวก็เก่งตอนนี้ยังไม่มีคะแนนนะครับไม่ต้องตกใจยังมีคำถามอีก2คำถามนะครับเพื่อชะลอการเสื่อมสภาพของผลไม้นะครับนักวิจัยไทยก็ได้พัฒนาเทคโนโลยีในการเคลือบผิวที่เหมาะกับผลไม้บ้านเราจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมครับ
ประเทศไทยมีการนำเข้าสารเคลือบผิวผลไม้หลายชนิด สารเคลือบผิวที่ผลิตจากเชลแล็กเป็นอีกชนิดหนึ่งที่ถูกนำมาใช้เคลือบผิวผลไม้กันอย่างกว้างขวาง เพราะเป็นสารธรรมชาติไม่มีพิษภัยต่อร่างกาย เชลแล็กเป็นเรซินธรรมชาติแยกได้จากรังของแมลงชนิดหนึ่งที่เรียกว่าครั่ง ซึ่งพบมากทางภาคเหนือของประเทศไทย และประเทศในแถบเอเชียใต้ ประเทศไทยส่งออกครั่งเม็ดเป็นอันดับ2ของโลกรองจากอินเดีย แต่เรายังไม่มีการผลิตผลิตภัณฑ์เคลือบผิวจากเชลแล็กมากพอเมื่อเทียบกับการนำเข้าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ คณะนักวิจัยจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับศูนย์เทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยว สถาบันวิจัยและพัฒนากำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ร่วมกันพัฒนาสูตรต่างๆ ที่เหมาะสมกับผลไม้เมืองร้อนของบ้านเรา จากการศึกษาพบว่าสารเคลือบผิวจะไปเคลือบปกคลุม ทับ หรือทดแทนไขที่เคยมีอยู่บนผิวผลไม้ โดยปิดช่องเปิดต่างๆตามธรรมชาติ ทำให้การสูญเสียน้ำและการแลกเปลี่ยนก๊าซลดน้อยลง เมื่อปริมาณก๊าซออกซิเจนภายในผลลดลง เนื่องจากถูกใช้ไปในการหายใจ และปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มสูงขึ้น จึงช่วยยับยั้งการทำงานของก๊าซเอทิลีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เร่งการสุกและการเสื่อมสภาพของผลิตผล ทำให้ความเข้มข้นของเอทิลีนภายในผลไม้ต่ำกว่าปกติ และด้วยเหตุนี้เอง การเคลือบผิวจึงสามารถชะลอการสุกและการเสื่อมสภาพของผลไม้ออกไปได้นานขึ้น นอกจากนั้นการใช้สารเคลือบผิวยังสามารถเพิ่มลักษณะที่ดีให้แก่ผลไม้ เช่น ลักษณะที่ดูสะอาด เป็นมันสวย สีสวยขึ้น ลักษณะเปลือกแข็งปอกง่าย หรือยังสามารถใช้ผสมสารอื่นที่จะช่วยป้องกันการเข้ารุกรานของจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดการเน่าเสียได้ง่ายอีกด้วย
ตอนนี้เราก็ทราบกันแล้วนะครับว่าหลักการการเคลือบผิวผลไม้เป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ไม่ใช่แบบเคลือบแบบวักซี่ <laughs> ขัดรถอย่างนี้นะฮะแต่ว่าเป็นสารที่เราเคลือบของทานโดยเฉพาะเลยนะครับคำถามที่2ถามว่า หากเคลือบผิวผลไม้หนาเกินไป จะเกิดผลอย่างไร 1. เปลือกผลไม้จะแข็งกระด้าง 2. กลิ่นและรสชาติผิดปกติ หรือ 3. ผลไม้บวมน้ำ1 นาทีนะครับ เชิญครับ ตอบมาเหมือนกันครับ คือเปลือกผลไม้จะแข็งกระด้าง1 นาทีนะครับ เชิญครับ
ก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเคลือบผิวผลไม้เนี่ยก็จะทำให้เปลือกแข็งแล้วก็ปอกได้ง่าย แต่ว่าในความคิดคือคิดว่าถ้าเกิดใช้ในปริมาณที่มากเกินไปก็จะอาจจะทำให้มันแข็งกระด้างปอกยากอะไรอย่างเงี้ย
แค่นี้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ1 นาทีครับ เชิญครับ
การที่เราเคลือบเชอร์แลกเข้าไปจะทำให้ลดการสูญเสียคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งก็ไม่สามารถทำให้ออกซิเจนเข้าไปใน ผลไม้ชนิดนั้นได้ ข้อนี้ผมตัดทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็กลิ่นและรสชาติผิดปกติ เชอร์แลกน่าจะผ่านการ คิดวิเคราะห์มาแล้ว ไม่น่าจะทำให้ผลไม้เสียรสชาติได้
ขอบคุณครับ เอาละฮะคุณเบส
มาถึงการให้คะแนนครับ มาดูว่ารอบนี้ 5 คะแนนจะตกเป็นของทีมใดนะครับเตรียมให้พร้อมเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ นับ 1 2 3 ชูป้ายเลยครับ ตอนนี้ผลคะแนนออกมาแล้วนะครับสำหรับรอบนี้ครับ 9 เสียงนะครับสำหรับสีส้มซูเปอร์ซิสเตอร์ครับและแน่นอน 31 เสียงทีเดียวนะครับสำหรับทีมประเดี๋ยวก็เก่งสีเขียว เพราะฉะนั้นคราวนี้หนุ่มๆได้ไปครับ 5 คะแนน
เอาละครับ 5 คะแนนสำหรับทีมประเดี๋ยวก็เก่งนะครับ แต่คำตอบจะถูกหรือไม่นะครับสำหรับข้อนี้ทั้งสองทีมตอบว่าเปลือกผลไม้จะแข็งกระด้างเป็นคำตอบที่ ผิดครับ คำตอบที่ถูกต้องคือกลิ่นและรสชาติผิดปกติ อาจารย์อภิตาครับทำไมถึงเป็นคำตอบข้อนี้ครับ
ในตัวผลไม้เองเนี่ยบนตัวผิวผลไม้เขาจะมีช่องเปิดต่างๆอยู่ นะบางทีถ้าใครเคยเรียนวิทยาศาสตร์จะเห็นมีลักษณะเหมือนปักใบ หรืออาจจะมีขนต่างๆเนี่ยอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเคลือบผลไม้หนาเกินไปก็จะไปปิดช่องทาง การที่จะปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยออกไป ก็จะเกิดการหายใจ แบบไม่ใช้ออกซิเจนขึ้น ใช่ไหม เพราะว่ามันมีการยอมให้ออกซิเจนผ่านเข้ามาได้น้อยลง เพราะฉะนั้นก็จะเกิดกระบวนการหมัก แล้วก็เกิดกลิ่นและรสชาติผิดปกติขึ้นมานะคะ
อาจารย์ขอถามเพิ่มเติมสักนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกเมืองไทยของเราก็เป็นเมืองผลไม้นะครับ มีหลากหลายชนิดด้วยกัน ต่างกันไหมครับกับสารเคลือบที่เรา ทำขึ้นมาวิจัยขึ้นมาในเมืองไทยกับสารที่อาจจะนำเข้ามาจากต่างประเทศ ถามอาจารย์สุรดาก็ได้ครับ
ความจริงในเมืองไทยเนี่ยนะคะจากการที่เราสำรวจเนี่ยมียี่ห้อที่นำเข้าจากต่างประเทศเนี่ยประมาณ 8-9 ยี่ห้อค่ะ
รอครับเยอะทีเดียว
ค่ะราคาสูงค่ะมาจากยุโรปบ้างอิสราเอลบ้างแต่ว่าเชื่อหรือไม่ว่า เชลแล็กเนี่ยส่งออกมาจากเมืองไทยค่ะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ส่งออกครั่งหรือเชลแล็กเนี่ยอันดับ2ของโลกรองจากอินเดียเท่านั้น
โอ้โห
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเกษตรกรเลี้ยงครั่งเสร็จแล้วเอามาขายให้โรงงาน นะคะโรงงานเอามาทำให้บริสุทธิ์แล้วส่งไปขายต่างประเทศทีนี้ความแตกต่างมีแน่นอนค่ะเพราะว่า
ครับ
ต่างประเทศกับเราเนี่ยสิ่งที่ไม่เหมือนกันแน่ๆเลยมี2อย่างนะคะอย่างที่1ก็คือชนิดของผลไม้นะคะสุกเร็วไม่สุกเร็วนะคะไม่รู้จะแบ่งเป็นหลายอย่างได้เยอะแยะไปหมดค่ะเพราะว่าผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยมีสรีรวิทยาไม่เหมือนกัน
ครับ
หายใจก็ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าเอาสูตรที่เคลือบแอปเปิลมาเคลือบทุเรียน ก็ไม่ work ใช่ไหมคะก็ไม่อาจจะไม่สามารถที่จะยืดอายุออกไปได้เพราะฉะนั้นเราทำสูตรเนี่ยเพื่อผลไม้ไทยโดยเฉพาะ สิ่งที่2ที่ไม่เหมือนเลยก็คือสภาพภูมิอากาศเพราะฉะนั้นเราได้คิดสูตรที่จะให้เหมาะสมกับภูมิอากาศของเมืองไทยซึ่งร้อนมาก
ถูกต้องครับ
ค่ะ ก็สิ่งที่แตกต่างกันก็2อย่างนี้ค่ะ
โหต้องถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญทำขึ้นมาโดยนักวิจัยไทยแล้วก็เพื่อผลไม้ไทยโดยเฉพาะด้วยนะครับ ตอนนี้ไปฟังสรุปคะแนนครับคุณทิน
ขอบคุณครับ คะแนนของทั้งสองทีมครับ ทีม Super Sister มีอยู่ 15 คะแนนนะครับ ประเดี๋ยวก็เก่งมีอยู่ 5 คะแนนครับ เหลือคำถามสุดท้ายซึ่งมีมูลค่า 15 คะแนนในช่วงต่อไปนะครับ ตอนนี้เราจะพักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้าจะกลับมาติดตามกันดูนะครับ ว่าผลไม้ที่มีการเคลือบผิวแล้ว จะแตกต่างจากผลไม้ทั่วไปที่ไม่มีการเคลือบผิวอย่างไร สักครู่เดียวครับ เราเข้ามาสู่รายการวิจัยไทยคิดนะครับ เราอยู่กับผลไม้นานาชนิดผลไม้ต่างๆตรงนี้ก็มีบางชนิดที่เคลือบบางชนิดที่ไม่ได้เคลือบใช่ไหมครับ
มาก ใช่ครับมีการ
อันไหนที่เคลือบอันไหนที่ไม่เคลือบครับ
เปรียบเทียบกันด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะ
เราเหลือให้ผู้เข้าแข่งขันลองทายดู
มาดูเลยค่ะ
ลองดูเลยค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้เคลือบแน่นอนเพราะอันนี้มันเน่าแล้วใช่ไหม
ใช่
อ๋อไม่ใช่ใช่อันนี้เน่านะฮะ
<laughs> อันนี้เคลือบแน่นอนรู้ไหมมะม่วงนี้เก็บนานเท่าไหร่แล้ว
5 วัน
1 สัปดาห์
1 เดือนแล้วค่ะ
นี่1 เดือนเหรอฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอันนี้คือมะม่วงล็อตเดียวกันใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ อันนี้
ผลแตกต่างกันมากเลยนะฮะ
แต่เพียงแต่เราจะต้องมีการใช้อุณหภูมิต่ำเข้ามาช่วยด้วยอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะช่วยชะลอหรือว่ายืดอายุมันออกไปได้นานขึ้น
ครับ
โอ้ชัดเจนมาก
แล้วก็งานชิ้นนี้เนี่ยเราก็จะมีการนำไปใช้กับคือตอนนี้ผู้ส่งออกก็ให้ความสนใจเราก็จะได้มีการนำเอาสารเคลือบผิวตัวนี้เข้าไปใช้เพื่อจะส่งออกมะม่วงไปทางยุโรปด้วยนะคะ
ครับ แล้วต่อถัดมานี่คืออะไรฮะมะนาวฮะ
ถัดมานี่คือมะนาวมะนาวเนี่ยโดยปกติถ้าเราวางไว้ในตลาดเนี่ยมะนาวเขาก็จะเปลือกแข็ง นะคะ แล้วก็อยู่ได้ไม่กี่วันหรอกบางทีก็จะเหลืองไปละนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่านี่เคลือบไข่นี่วางไว้ที่อุณหภูมิปกติ
ค่ะเดี๋ยวขอคุยเพิ่มเติมเรื่องมะนาวนิดนึงค่ะ
นะคะ ค่ะ
ครับ
เราเคยเอาสารเคลือบมะนาวจากอิสราเอลมาเคลือบมะนาวนะคะ
ลองเคลือบมะนาว
ของเราของ
แล้วก็
ของต่างประเทศ
แข่งกัน
ครับ
ปรากฏว่าสารเคลือบที่ซื้อมาจากเมืองนอกเนี่ยเวลาเคลือบแห้งแล้วเก็บไว้นานๆเนี่ยจะเป็นเกล็ดขึ้นมา
เป็นสะเก็ดเป็น
เป็นสะเก็ด
อ๋อเหรอครับชัดเจนเลย
จะหลุดร่อนค่ะจะหลุดร่อนออกมา
ค่ะ ถ้า ลักษณะภายนอกนี่สำคัญต่อคนซื้อมากค่ะ
ถูกต้องครับ
จริงครับ
ยังไม่ทันชิมดูภายนอกก่อนนะคะ
แน่นอนครับ
ค่ะ
ด่านแรกเลยครับ
ถ้าไม่สวยไม่ซื้อ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่สวยไม่จีบด้วย
ไม่
<laughs> ไม่สวยไม่เข้าไป
อาจารย์ไม่รู้แล้ว
แล้ว
คุยด้วย
นั่นแหละ
ค่ะ
เป็นยังไงต่อไม่รู้นะ
เพราะนั้นถ้าเรามองอย่างนี้คือปัจจุบันมะนาวราคาแพงมากนะในตลาด
ค่ะ
8-10 บาท ถ้าเราซื้อต่อผลนะ
ใช่ครับ
แล้วการเคลือบนี่คือแม้ผลไม้เปลือกแข็งมากๆอย่างทุเรียนอย่างเงี้ยก็ใช้ลักษณะเดียวกันเงี้ยเหรอครับก็เคลือบ
คนละสูตร
จะเป็นคำถามนะคะจะเป็น
เป็น
อ๋อเหรอครับ
คำถามนะคะ
มันเป็นคำถามครับ
อ่ะ
อันตราย
งั้นมาถามอะไรที่
คุณโยนมาอย่างนี้เราเข้าสู่คำถามเลยนะครับ คำถามสุดท้ายครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะฮะเชิญประจำที่เลยครับคำถามสุดท้ายครับ
ดีฮะ ขอบคุณครับ
คำถามที่3คำถามสุดท้ายนี้มีมูลค่า15คะแนนถามว่า วิธีเคลือบแบบใด เหมาะกับการเคลือบเปลือกทุเรียนมากที่สุด 1. พ่น 2. ทา 3. จุ่ม 1 นาทีครับ ตอบแล้วครับทั้งสองทีม Super Sister เชิญครับ
การทาเนี่ยน่าจะต้องใช้แปรง ในการทาเพื่อ จากลักษณะผิวเนี่ยมันไม่เรียบ ขนแปรงอ่ะน่าจะ ครอบคลุมแล้วก็เข้าถึง เปลือกทุเรียนได้มากที่สุด นะคะ
ขอบคุณครับประเดี๋ยวก็เก่งเชิญครับ
ก็ ถ้าเราจุ่มนะครับ เราจะไม่สามารถควบคุมปริมาณเชลแล็คในการเคลือบทุเรียนได้ และการทานั้นก็คือมันจะมีลักษณะพื้นผิวที่ไม่เรียบครับ อาจจะเข้าได้ทั่วถึงยาก และการพ่นนั้นเมื่อกี้ผมเห็นใน VTR ผมเห็นมะม่วงใช้การพ่น การพ่นอาจจะเข้าได้ทั่วถึงมากกว่าการทา และอาจจะมีประสิทธิผลดีกว่าการจุ่มครับ
ขอบคุณครับคุณเบสครับ
มาตรงนี้กันบ้างนะครับเดี๋ยวมาถามตัวแทนจากผู้ชมทางบ้านกันสักนิดหนึ่งนะครับในความคิดของน้องนันครับด้วยวิธีใดครับน่าจะเหมาะกับการเคลือบเปลือกทุเรียนมากที่สุด
คิดว่าข้อสามอะค่ะ
นั่นคือ
จุ่ม
จุ่ม ทำไมครับ
ก็มันน่าจะทั่วถึงมากกว่าค่ะถ้าพ่นทุเรียนมันเป็นหนามใช่ไหมคะแล้ว มันอาจจะไม่ทั่วถึงก็ได้แล้วก็ถ้าทามันจะลำบากไปหรือเปล่า
ทีนี้มาดูการโหวตให้คะแนนเสียงกันบ้างนะครับว่าทั้ง 40 ท่านในที่นี้นะครับเขาเห็นด้วยกับวิธีการคิดของทีมไหนนะครับชื่นชอบหลักการคิดของทีมไหนนะครับถ้าพร้อมแล้วพร้อมนะครับ 1 2 3 ยกเลยครับ คะแนนเสียงออกมาแล้วนะครับในรอบนี้ครับค่อนข้างเป็นเอกฉันท์ทีเดียวนะฮะ6เสียงครับสำหรับทีมสีส้มนะครับ Super Sister และ 34 เสียงครับสำหรับทีมสีเขียวประเดี๋ยวก็เก่งครับเพราะฉะนั้น 5 คะแนนในรอบนี้แน่นอนครับตกเป็นของทีมสีเขียวครับประเดี๋ยวก็เก่ง
เอาละครับ คะแนนตีตื้นขึ้นมาครับทีม Super Sister มีอยู่ 15 คะแนนประเดี๋ยวก็เก่งมีอยู่ 10 คะแนนนั่นหมายความว่าคำถามข้อนี้จะเป็นการตัดสิน ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันนะครับตอบมาไม่เหมือนกันด้วยนะฮะ Super Sister ตอบว่าทา ส่วนประเดี๋ยวก็เก่งตอบว่าพ่น คำตอบที่ถูกต้องคือ พ่นครับ นั่นหมายความว่าทีมประเดี๋ยวก็เก่งนะครับรับเพิ่มไป 15 คะแนนรวมของเดิมเป็น 25 คะแนนและเป็นผู้ชนะในการแข่งขันในวันนี้ครับอาจารย์ครับทำไมถึงเป็นการพ่นนะครับ
พ่น ทาจุ่มทั้ง3อย่างเนี่ยมีข้อดีข้อเสียค่ะ การพ่นเนี่ยทำให้ได้ ฟิล์มบางมากนะคะขนาดไมโครเมตรไมโครเมตรนี่ประมาณไหนเราสูงเป็นเซนติเมตรใช่ไหมคะไมโครเมตรนี่น้อยกว่าเซนติเมตร 1,000 เท่านะคะเพราะฉะนั้นความบางของฟิล์มก็จะประมาณนั้นแต่การพ่นนี่ดีข้อดีของการพ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือผลไม้จะไม่ช้ำเลยนะคะเราจะคล้ายๆว่ามีความละมุนละม่อมกับผลไม้มากนะคะแต่ทีนี้บางครั้งผลไม้บางอย่างนะคะที่มีรูปร่างซับซ้อนมากพ่นบางทีมันเข้าไปไม่ถึงหรือผลไม้ที่เป็นพวงเช่นองุ่นนะคะพ่นแล้วมันก็เข้าไม่ถึงมันมีการบังกันอยู่เราก็ต้องใช้จุ่มอันสุดท้ายทาค่ะทานี่ เกษตรกรนี่นอกจากผู้ใช้เนี่ยนอกจากจะคำนึงถึงประสิทธิภาพว่ามันจะติดผิวไม่ติดผิวเราต้องดูความสะดวกด้วยทานี่ใช้แรงงานเยอะค่ะต้องใช้ในกรณีพิเศษจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาทาเนี่ย ฟิล์มเคลือบเนี่ยจะหนาเป็นพิเศษ นะคะนี่ก็คือข้อดีข้อเสีย
ขอบคุณอาจารย์โสรดามากๆเลยนะครับสำหรับข้อมูลนะครับสรุปคะแนนทีม Super Sister มีอยู่ทั้งหมด 15 คะแนน ทีมประเดี๋ยวก็เก่งนะครับมี 25 คะแนนและเป็นผู้ชนะการแข่งขันในวันนี้ครับ เชิญนะครับ ประเดี๋ยวก็เก่งจริงๆตอนแรกมาเหมือนแบบว่าเอ๊ะจะไปรอดหรือไม่รอดแลเนี่ยออกมานี่ชนะเลยนะครับ
นะฮะ ตีตื้นเลย
อาจารย์ ทั้งสองท่านครับมีความคิดเห็นยังไงกับการวิเคราะห์ของทั้งสองทีมครับสั้นๆเลยครับ
ก็อาจจะว่าเป็นสำหรับครูแล้วครูมองว่าน้องๆอาจจะได้ไม่ได้มาทำงานทางด้านสายที่ครูเรียนอยู่ แต่ก็สังเกตดูว่าจะใช้ประสบการณ์ที่เราคุ้นเคยกับผลไม้นะเข้ามาใช้ในการอธิบาย ทั้งสองทีมค่ะ
อาจารย์โสรดาล่ะครับ
อาจารย์เห็นด้วยกับอาจารย์พิตาค่ะแต่ว่าสิ่งที่อยากจะฝากก็คือรอบๆตัวเราไม่ว่าจะอยู่ที่ตลาดในตู้เย็นมีวิทยาศาสตร์ที่เรามองเห็นโจทย์เสมอเลย ก็อยากจะให้ คิดให้มีจินตนาการแล้วก็คิดว่าเอ๊ะ กล้วยที่เขาแขวนขายเนี่ยทำไมจะอยู่ได้นานขึ้น อันนี้ก็คือเป็นความต้องการที่อยู่รอบตัวเรา ซึ่งใช้วิทยาศาสตร์แก้ได้ทั้งหมดค่ะ
ครับผมและอย่างที่บอกนะครับนี่ก็คือความน่าภาคภูมิใจนะครับของนักวิจัยไทยที่คิดค้นนะครับสารเคลือบเหล่านี้ขึ้นมา เพื่อจะยืดอายุนะครับของผลไม้เมืองร้อนโดยเฉพาะในเมืองไทยของเราที่มีอยู่มากมายหลายชนิดนะครับสำคัญที่สุดก็คือไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและชีวิตด้วยนะครับ
ลดต้นทุนด้วยเนาะของการนำเข้าสาร
ใช่ ถูก
ของของเรา
จากต่างประเทศ
ต้อง
เองค่ะ
เงินจะได้หมุนเวียนอยู่ในประเทศไทย
ถูกต้องที่สุด
นะครับ และวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณผู้เข้าแข่งขันด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณผู้ชมด้วยขอบคุณครับ คำถามประจำสัปดาห์ครับคุณผู้ชมถามว่าเชลแล็คเคลือบผิวผลไม้ผลิตจากสารสกัดของรังของแมลงชนิดใด 1. ผึ้ง 2. ครั่งครับส่งคำตอบของท่านมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับครอบครัวไหนอยากจะมาร่วมสนุกกับเรานะครับก็สมัครเข้ามาได้นะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้เช่นกันครับวิจัยไทยคิดเวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ